รอบที่สองวันนี้เป็นไงบ้างฮะรอบสิบหกคนใช่ไหมฟอร์มการเล่นของเราวันนี้เป็นไงบ้างฮะ
ก็โดยรวมถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเราเล่นกับรุ่นพี่ด้วย ทำให้ไม่มีความกดดันในการแข่งขันครับ ก็วันนี้ก็เล่นได้มั่นใจมากขึ้นครับ
ร้อยคะแนนให้เรากี่คะแนนวันนี้
วันนี้ก็ก็มี เก้าสิบ ขึ้นนะ เพราะว่าวันนี้เราเราเล่นถือว่าโอเคเลยครับ ที่เราจะสู้กับอินโดนีเซีย เพราะว่าเขาก็เป็นมือท็อปด้วยครับก็วันนี้ก็มีความสุขครับที่ได้เล่นกับเขา
อืม
แล้วก็จะได้เรียนรู้ว่าสิ่งไหนที่เรายังขาดอยู่ครับ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวปีหน้าเราก็เป็นมือท็อปแล้ว
ครับ
เราก็ต้องอัดเขาอ่ะ
ครับผม
จุดแข็งของเขาเราและเขาเนี่ยวันนี้มันมีอะไรบ้างฮะที่ว่าเราคิดว่าเราเห็นเขาเล่นปุ๊บอันนี้แม่งเราต้องกลับบ้านไปปรับแน่นอน
ก็เป็นเรื่องความเร็วครับ เพราะวันนี้วันนี้เขาเอ่อเขามีความเร็วมากกว่ามากกว่าเราครับ ทำให้บางทีเราอาจจะต้องเล่นแก้ลูกตลอดอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องกลับไปเพิ่มความเร็วให้มากขึ้นครับ
รู้ใช่ไหมวันนี้ว่ามีคนชมออนไลน์ของเราเพิ่มมากขึ้นหกร้อยคนอัพอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่ชมเราอยู่ที่เป็นแฟนแบดมินตันที่ตามเราอยู่บนทีวีบ้างครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณครับที่คอยส่งกำลังใจให้ผมแล้วก็นักกีฬาไทยทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นักกีฬาที่จะลงแข่งขันในอีกสองรายการข้างหน้าด้วยครับ
คำถามสุดท้ายครับ Toyota Thailand Open เราคาดหวังว่าเราจะตั้งเป้าไว้ถึงไหนฮะ
ครับ ตอนนี้คือตั้งเป้าไว้ทีละรอบนะ เรายังคือเราต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มาก เพราะว่าเอ่อเราเพิ่งขึ้นจากจูเนียร์มา ก็เลยก็ต้องขอเวลาสักพักหนึ่งในการเก็บประสบการณ์ จากการเจอมือท็อปมือเก๋าอะไรเงี้ยครับ
วันนี้กลับไปถึงโรงแรมจะทำอะไรบ้างทั้งอาทิตย์เนี่ยจะพักเราจะทำอะไรเป็นอย่างแรกเล่นเกมดูทีวี
ก็ต้องก็
ด่าคู่แข่ง
ก็ต้องดูแบดดูแบดด้วย บางทีก็ผ่อนคลายในการเล่นเกมบ้างนะครับก็แต่ส่วนมากก็น่าจะเป็นการซ้อมครับ
ฮะ
เพราะว่าเราต้องคงสภาพร่างกายไว้ให้ดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม